สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลินสารบันเทิงวงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตบอสบอยซอแอนเมื่อตอนเย็นนะครับบอสบอยซอแอนมีงานร่วมกับทางจังหวัดมหาสารคามกับงานมหาไหมเมืองคาม สำหรับงานนี้นะครับจัดขึ้นที่ พิพิธภัณฑ์นะครับมหาวิทยาลัยมหาสารคามหรือว่ามมส.ถ้าใครเดินทางไปมมส.นะครับก็จะเห็นจุดแห่งนี้วันนี้บอสบอยก็ได้รับเกียรตินะครับไปเป็นแขกนะครับไปร่วมงานวันนี้ก็ยินดีกับบอสบอยนะครับกับซอแอนอย่างว่าแหละนะครับถ้าเป็นงานเกี่ยวกับมหาลัยหรือว่างานจังหวัดเป็นงานราชงานหลวงถ้าประสานไปหาบอสบอยถ้าว่างจริงๆเนี่ยไม่เคยที่จะปฏิเสธนะครับบอสบอยพร้อมที่จะมาร่วมนะครับเพื่อที่จะ เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมของโครงการเพื่อที่จะส่งเสริมนะครับวัฒนธรรมส่งเสริมกิจกรรมดีๆของจังหวัดมหาสารคามเพราะว่าบอสบอยก็คนมหาสารคามอยู่แล้ว
ที่ให้เฉพาะภายในงานมหาไหมเมืองคามด้วยนะคะก็ท่านสามารถเข้าไปพูดคุยไปติดต่อนะคะเพื่อที่จะอุดหนุนผลิตภัณฑ์ได้นะคะหรือบางผลิตภัณฑ์เนี่ยตอนนี้เขามีการขายผ่านทางออนไลน์นะคะซึ่งก็เป็นเยาวชนเป็นคนรุ่นใหม่ในการที่ออกแบบเสื้อผ้านะคะแล้วก็ขายผ่านทาง IG นะคะเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้ใช้ซึ่งเราเองก็สามารถที่จะไปอุดหนุนให้กำลังใจกันได้นะคะเดี๋ยวเราจะได้ประชาสัมพันธ์กันเรื่อยๆในส่วนของผลิตภัณฑ์ต่างๆที่วันนี้ได้มาจัดแสดงภายในงานด้วยเช่นเดียวกันนะคะในโอกาสที่วันนี้รวบรวมมาในผลิตภัณฑ์แต่ละพื้นที่ผ้าลายต่างๆที่มีความสวยงามนะคะในแต่ละพื้นที่ลายในแต่ละอำเภอนะคะท่านปกติจะไปซื้อทีก็ต้องเดินทางไปไกลไปหลายพื้นที่เลยวันนี้รวบรวมมาไว้ภายในงานให้กับท่านนะคะได้ช้อปปิ้งกันในราคาพิเศษนะคะสนับสนุนแล้วก็อุดหนุนนะคะผู้ที่ผลิตผ้าในชุมชนได้อีกด้วยนะคะแล้วก็ยังมีเพลงเพราะๆนะคะจากน้องๆจากวิทยาลัยดุริยางคศิลป์นะคะมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ได้มาส่งมอบเพลงเพราะๆให้กับเราด้วยขอเสียงปรบมือให้กับท่านพิธีกรคู่ของเราด้วยนะคะ ขออนุญาตพี่เอแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมอาจารย์เออนพอันปัญญาครับเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ะ
มีความรู้สึกว่าแอบชมงานอยู่พอสมควรแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับพอดีเห็นคุณบอยศิริชัย
จ้า จ้าพี่เอ นั่นน่ะสิคะ
นะครับแต่งตัวแบบ New Gen ผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยต้องขออนุญาตเสื้อผ้านะครับพิธีกรชายวันนี้นะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์และวัฒนธรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับโอ้เท่มากๆเลยนะครับเป็นงานวิจัย
ค่ะ ว้าว โอ้ หนูมาเนี่ยหนูยังไม่ได้เลยนะ
ใช่ไหมครับ
โอเคเป็นวิจัยของทางคณะใช่ค่ะ
ใช่ครับแล้วผมเชื่อว่าบริเวณที่อยู่รายรอบสถานที่แห่งนี้นะครับเต็มไปด้วยองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมครับ
ใช่แล้วนะคะเริ่มตั้งแต่สถานที่เลยนะคะพื้นที่ของเราพิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามก็เริ่มต้นจากพื้นฐานเลยก็คือเกี่ยวกับวัฒนธรรมนะคะภูมิปัญญาบ้านอีสานที่เรานำมาจัดแสดงแล้วก็ในเรือนอีสานเราก็มีการจัดแสดงเรื่องราวเกี่ยวกับวัฒนธรรมแล้วก็เกี่ยวกับจังหวัดมหาสารคามอย่างต่อเนื่องและใช้เป็นพื้นที่ในการจัดงานในครั้งนี้ค่ะ
นี่คือสุดยอดนะครับความภาคภูมิใจของพวกเราชาวมหาสารคามครับในขณะที่ท่านแขกผู้มีเกียรติและก็ท่านประธานนะครับกำลังเป็นกำลังใจให้กับกลุ่มทอผ้าช่างฝีมือของเมืองมหาสารคามเรียกว่ามหาไหมเนี่ยยิ่งใหญ่จริงๆเราอยากเชิญชวน
ค่ะ ใช่
ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านวัฒนธรรม จังหวัดมหาสารคาม ท่านผู้อำนวยการสถาบันวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมอีสานมหาวิทยาลัยมหาสารคาม รวมทั้ง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ผม นายนพสิทธิ์อุดมสุวรรณกุล รองผู้การจังหวัดมหาสารคามได้รับมอบหมายจาก ท่านผู้ว่าการจังหวัดมหาสารคาม ผมมีความรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการจัดงานมหากรรม การจัดงานมหาไหมเมืองคามวิจิตาอาภรณ์ของแผ่นดินภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากล ครั้งที่ 4 เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 92 พรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง 12 สิงหาคม 2567 ในวันนี้ งานมหาไหมเมืองคามวิจิตตา อาภรณ์ของแผ่นดินภูษาศิลป์จากท้องถิ่นสู่สากลครั้งที่ 4
นะคะเริ่มต้นในส่วนของช่วงแรกนะคะจะเป็นส่วนราชการค่ะผู้แสดงแบบท่านแรกนะคะขอเสียงปรบมือให้กับ คุณชยพัฒน์ธรวัฒน์ ภัทรพหุศาสตร์นะคะประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามค่ะ
นี่คือนายแบบกิตติมศักดิ์นะครับท่านเป็นประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามครับ สมคุณค่าและสง่างามยิ่งครับกับตำแหน่งประชาสัมพันธ์จังหวัดมหาสารคามในชุดผ้าไทยนิวเจนของเมืองมหาสารคามครับ
โอ้โหสามารถแมทช์นะคะในเสื้อนะคะรวมไปถึงชุดได้อย่างลงตัวมากๆเลย
และผู้แสดงแบบท่านต่อไปครับขอเสียงปรบมือให้กับคุณณภัสสรสงวนหงษ์ผู้บริการสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดมหาสารคามครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับท่านด้วยนะคะ ชุดของท่านงดงามมากเลยนะคะท่านสามารถเลือกสีผ้าได้อย่างเข้ากับผิวท่านมากเลยนะคะสวยมากๆเลยค่ะ ลำดับต่อไปนะคะขอเสียงปรบมือให้กับผู้แสดงแบบนะคะคุณอรุณรัตน์รัตนมนตรีค่ะผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลค่ะ
วันนี้นะครับสีชุดของท่านเนี่ยถือได้ว่าแมทชิ่งกับเรียกว่าสีผมด้วยนะครับเรียกว่าความสวยมาตั้งแต่ศีรษะเรียกว่าจรดปลายเท้าเลยครับน้องเจี๊ยบครับ
ค่ะ แมทชิ่งกันได้หมดจริงๆแล้วก็ดูเก๋ เท่นะคะ ดูสง่ามากๆเลยทีเดียวค่ะการออกแบบนะคะชุดเนี่ยเข้ากับบุคลิกภาพท่านด้วยนะคะ
และนางแบบกิตติมศักดิ์ท่านต่อไปนะครับขอเชิญพบกับนางแบบของเราครับคุณลำพรดาราชศึกษานิเทศสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามครับ วันนี้ท่านศึกษานิเทศนะครับสวยสง่ามาด้วยผ้าไทยโทนสีเหลืองนี่คือผู้ที่พัฒนาการศึกษาอย่างทรงพลังทีเดียวครับจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดมหาสารคามครับท่านศึกษานิเทศลำพรดาราชครับ
ชุดสวยมากๆเลยทีเดียวนะคะเป็นแบบอย่างในการแต่งกายด้วยชุดผ้าไทยจริงๆค่ะและนะคะสำหรับท่านต่อมานะคะนายแบบของเราท่านต่อมานะคะพันเอกอำนาจกระโทกนอกค่ะสัสดีจังหวัดมหาสารคามค่ะ
ท่านยังมาในชุดผ้าไทยที่สง่างามนะครับในบางปีเนี่ยผมบอกว่านี่คือบุคคลต้นแบบนะครับที่อนุรักษ์ในเรื่องของผ้าไทยและสร้างเอกลักษณ์ในตัวตนของท่านได้อย่างสง่างามครับวันนี้ท่านสัสดีจังหวัดมหาสารคามท่านพันเอกอำนาจกระโทกนอกนะครับยังคงแบบสง่างามเช่นเดิมครับ
ค่ะ
และวันนี้นะครับก็มีกิจกรรมการเดินแบบผ้าไหมบอสบอยซอแอนก็ไม่ได้ขึ้นร่วมนะครับเดินแบบด้วยในกิจกรรมวันนี้หลังจากที่เสร็จงานบอสบอยซอแอนก็เดินทางกลับไปที่บ้านพักแล้วก็ไปพูดคุยไปทักทายกับ ทุกๆคนนะครับที่กำลังฝึกซ้อมแล้วก็ที่สำคัญซอแอนกับบอสบอยก็มีน้ำใจนะครับวันนี้ก็แจกอีกเหมือนเดิมทั้งผลไม้แล้วก็ทั้งทิปด้วยเดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศนะครับ
ผ่อนก็พักผ่อน เดี๋ยววันนี้จะมาแจกเบี้ยเลี้ยงเฉพาะแดนเซอร์เราคนละ100นะครับ อันนี้ของแม่ของต่อมาแจกด้วยครับ
ขอบคุณครับ
พี่ไม่อยากให้คิดเป็นค่า คือบ่ได้ค่านั่นคือบ่ได้ค่าปักชุดคือบ่ได้ค่ากวาดขยะคือบ่ได้ค่า คือถ้าจะเอาจริงๆแล้วเนี่ย ที่พี่บอยกับพี่แอนพยายามทำเพื่อพวกเรามันมากกว่าที่จะบอกว่าค่าอันนี้50 บาทอันนี้100อันนี้200มันมากกว่านั้นแน่นอนทุกคนเราอยู่ด้วยกัน300-400 คนเนี่ย พี่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดนะพวกเขาได้อยู่ดีกินดีแล้วก็อยู่กันแบบมีความสุขด้วยทั้งให้ในส่วนของการ support เรื่อง พวกเนี้ย หลายคน มันก็สินี่เนี่ยเจ้าสิมาบอกอย่างมันเป็นหน้าที่ของเจ้าคิดแบบนี้มันก็ไม่ถูก มันก็เหมือนครอบครัวเหมือนบ้านเรานั่นแหละเหมือนพ่อแม่ที่เพิ่นไปเฮ็ดงานมาเลี้ยงเฮาตอนเฮายังบ่ทันได้ ยังซอยเหลือตัวเองบ่ได้ประมาณนี้ นะครับทุกคนก็มีหน้าที่มันก็เป็นหน้าที่พี่หน้าที่พี่แอนหน้าที่พวกเราแต่ว่าพี่ไม่อยากให้พูดแบบนั้นนะฮะแล้วก็บ่อยากให้ทุกคนเอาเรื่องของเงินเนี่ยมาเป็นการขีดเส้นหรือบรรทัดฐานกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง นะครับ อย่าเอาเรื่องเงินมาเป็นประเด็นหลักเพราะอยู่ที่นี่มีงานแล้วก็มีเงินแน่นอนแต่พวกเขาอย่าคิดเล็กคิดน้อยนะครับอยู่นี่บ่ได้ให้แค่เงินอย่างเดียวบ่ได้ให้แค่งานแต่ก็ยังให้ทัศนคติให้ความคิดให้วิธีการคิดวิธีการใช้ชีวิตด้วยโดยพวกเราออกไปสู่โลกกว้างในวันข้างหน้าถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ดีกว่าพี่พร้อมที่จะสนับสนุนและก็จะยินดีกับทุกคนและเราก็ยังจะใช้แนวคิดดีๆที่พี่พูดทุกอย่างพูดจากประสบการณ์ของพี่แล้วก็ของพี่แอนมาเลยคือล่องผิดล่องถูกมาแล้วเราก็มาบอกให้ทุกคนฟัง นะฮะบอเป็นเรื่องอ่านหนังสือมาบอกหรือมันไม่ได้มีสคริปต์เลยเวลาที่หลังสวดมนต์ที่ได้คุยกันคือมันเอาเรื่องจริงที่เราเคยเผชิญมาเผื่อมันเป็นประโยชน์เผื่อพวกเราเจอแบบพวกพี่หรือคิดแบบนี้มันอาจจะแบบส่งเสริมพวกเราให้มันเติบโตขึ้น
สำหรับบอสบอยซอแอนจะเห็นประจำเลยสำหรับการที่แจกนะครับรางวัลน้ำใจให้กับทีมงาน ปีที่แล้วนะครับบอสบอยซอแอนนี่รวบรวมแล้วตกเป็นล้านนะครับสำหรับที่แจกทั้ง1ปีทั้งฤดูกาลสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอน และนี่คือข่าวสารที่มาอัปเดตนะครับสำหรับทั้งบอสบอยทั้งซอแอนสำหรับกิจกรรมวันนี้นะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเย็นตั้งแต่เดินทางไปที่มมส.ไปร่วมกิจกรรมของทางจังหวัดของทางมหาลัยตกตอนเย็นก็มาดูทุกคนซ้อมนะครับสำหรับบอสบอยแล้วก็ซอแอน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับปีที่ 9 นี้บอสบอยทุ่มเททั้งซอแอนนะครับเตรียมการไว้นานมากนะครับกว่าจะถึงวันนี้